เฮ้ย มาแล้ว BYD ที่ไม่ได้มีแค่รถ อี วี เตรียมเขย่าตลาดโซล่าและแบตเตอรี่ตามบ้านอีกด้วย เป็นยังไงไปดู ตอนนี้นะเฮียอยู่ในงาน Asian Sustainable Energy Week นะ เฮ้ย BYD มาขายรถหรือเปล่า ไม่ใช่เขามาขายแบตเตอรี่สำหรับโซล่าด้วยแถมเอารถมาโชว์อีกต่างหาก BYD เนี่ยจุดเริ่มต้นเขาไม่ได้ทำรถ อี วี นะเขามาจากธุรกิจทำแบตเตอรี่นะ จากแบตเตอรี่มือถือนะครับ แล้วก็มาแบตเตอรี่รถ อี วี นะ แล้วมาวันนี้นะ มาแบตเตอรี่ที่ใช้กับโซล่าตามบ้านอีกด้วย อะไรจะขนาดนี้ มาเริ่มอันแรกนะที่ tower เตะตาที่สุดเลยนะครับ เจ้าตัว BYD Max Righty นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่สำหรับ commercial นะหนึ่ง tower นะครับจะใส่ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด โมดูลนั่นเอง โดย หนึ่ง โมดูลจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็พูดง่ายๆนะหนึ่ง stack จะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวโดยแบตเตอรี่ที่เขาใช้นะเป็นแบต แอล เอฟ พี นะ แต่เสียดายตัวนี้นะครับไม่ใช่ blade แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น Prismatic หรือเป็น short blade แบตเตอรี่ของ BYD มาดูตัวต่อไปนะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของบูธนี้เลยเป็นเจ้าตัว Energy Storage Battery Box เอช วี อี นะครับ ซึ่งตัวนี้นะไฮไลท์อยู่ที่ใช้เทคโนโลยี blade แบตเตอรี่นะหรือเซลล์ใบมีดนะบางและปลอดภัยเพราะกระจายความร้อนได้ดี หน้าตาไม่แพ้กับเจ้าตัว Tesla Powerwall เลยก็ว่าได้ โดยเจ้าตัวโมดูลนะฮะจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือขนาด สี่จุดสอง และ หกจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยหนึ่ง tower นะสามารถใส่ได้ถึง สี่ โมดูลนะต่อได้ถึง ยี่สิบสามจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็สามารถต่อได้ถึง สาม tower พ่วงกัน ได้ไฟจุสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเรื่องของประสิทธิภาพค่า ดี โอ ดี นะครับหรือค่าการชาร์จ discharge ของแบตเตอรี่นะสามารถใช้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็พูดง่ายๆความจุ หนึ่งร้อย ใช้ได้ หนึ่งร้อย นะ ถ้าเทียบกับแบรนด์ทั่วไปของคู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งร้อย เนี่ยใช้ได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ต้องเหลือไว้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งอันนี้นะทาง BYD กล้ารับประกันนะอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ถึง สิบห้า ปี ไม่จำกัด cycle อีกด้วยสำหรับ BYD ไหนๆจะมาทั้งทีต้องมาให้ครบ Ecosystem นะ อินเวอร์เตอร์ก็มาด้วยนะครับ นี่เขามาโชว์นะ มีอินเวอร์เตอร์มี Energy Storage ของ BYD และตัวรถ อี วี นะฮะก็สามารถใช้เก็บไฟด้วยนะครับ นี่สิ่งนี้เรียกว่าเป็นการทำงานแบบครบวงจรพลังงานสะอาดจริงๆ หวังว่าคงไม่ลดราคาไปบ่อยเหมือนรถ อี วี นะ